หน่วยหนึ่ง เหลือหน่วยหนึ่ง
สวัสดีครับผม
ขึ้นมา
วันนี้มารีวิวส่งงานของลูกค้าครับ เล่มนี้ใบยาว สิบสองจุดสาม นิ้วครับ
โอ้
วัดจากตรงโคน ตรงปลอกตรงนี้จนถึงปลายมีด สิบสองจุดสาม นิ้ว
โอ้ อืมมันเป็นง่า
ด้ามจับยาว เจ็ดจุดห้า นิ้วครับผม
น้ำฟ้ามันง่ายกว่ามัน
ตัวด้ามเป็นไม้พยูงครับ ส่วนตัวคอ ผมจะทิ้งเป็นรอยค้อนไว้ครับครับ
พอดีเพียงหัว
เล่มนี้มาพร้อมฝักเป็นไม้พยูงครับ นะครับ
มักกีดานั้นโค้งกัน กีดา ในบัวไรเม็ดบัวของ อะไรเม็ดเนาะ ที่มาลุงแม่หน่อยไอ้ไม่ใช่
นี่ครับ
แล้วก็เม็ดเม็ดบัวหลายอะไรเม็ดเนาะ
มีดชุดนี้มาพร้อมฝัก ไม้พยุง
มามัน
ราคาอยู่ที่ หนึ่งพัน ห้าร้อยห้าสิบบาทครับ พร้อมส่งมีบริการเก็บตังค์
ตุน
ปลายทางด้วยครับ นี่ครับ
เราแค่ไปมีพวก แล้วก็รอดอยู่นั่น อ่อนอยู่นั่น นี่จะถอด
ฝักแน่นนะครับ ไม่มีหลวม
กันตัก แล้วพูดกัน
ตัวมีดทำจากเหล็กแหนบนะครับ ตีร้อนขึ้นรูป
แล้วย่ำของแข็งได้บ่ มันย่ำบ่ได้ได้ มันเจ็บ อืมมัน ย่ำแล้วมันเจ็บเจ็บน้องแก้ว มันแข็งมันมันดัก
เสร็จเรียบร้อยครับ ขอบคุณครับ